จ้าเพื่อนๆจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้จ้าเพื่อนๆจ้าคือเก่าแล้วเนาะจ้าสุกัญญาเนาะจ้าอยากเฮ็ดอยากกินจ้า จ้าเพื่อนๆจ้าชีวิตและการเดินทางของสุกัญญาวันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาทำกับข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวนะคะ เดินทางมาทำกับข้าวค่ะกันนี่เลยค่ะ สุกัญญาก็แกงส้มค่ะ แกงส้ม ผักแคทิพย์ <laughs> แต่อร่อยมากนะคะเพื่อนๆเนาะ สุกัญญาก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะ ก็มีนะคะ เครื่องแกง สุกัญญาก็เคยทำให้ดูแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะ สุกัญญาก็จะใส่อะไรบ้างในแกงส้มสุกัญญาค่ะดูสิคะดูหน้าตามันหน่อย พอมันเดือดแล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีเครื่องแกงที่สุกัญญาตำแกงส้มก็มีแค่เกลือดาโด้นะ สุกัญญาก็ใส่ดาโด้นี่ไปครึ่งก้อน แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มะขามนะคะ แล้วก็มีแครอทอยู่ข้างในนะ วันนี้แกงส้มกุ้งค่ะ โขกกุ้งไปด้วยนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักนี่ไปเลยค่ะ ดอกแคทิพย์ของสุกัญญาซึ่งอร่อยมากเลย สุกัญญาชอบผัก สุกัญญาก็จะใส่ผักให้หมดนี่เลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าผักเนี้ยมันอร่อยค่ะ เราเร่งไฟ ทั้งผักทั้งกุ้งก็ใส่ไปเลยค่ะ ปรุงน้ำชิมรสให้เรียบร้อย อร่อยถูกใจเราแล้วนะคะ โอ้โห ล้นๆกันเลยค่ะ หัวหนึ่ง สุกัญญาก็ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็เอากุ้งใส่ไปโขกไปด้วย สามสี่ ตัวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปด้วยค่ะ <laughs> แกงส้มก็อย่าลืมนะคะ ต้องใส่กระชายกับหอมแดงนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ จะแค่นี้ได้ยังไงเนาะ ยังไม่ได้ให้มันยุบลงเลยเนาะ ขอโทษนะคะ ยังไม่จบอีกนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมฉุยเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เห็นไหมคะ หัวเบลเลอร์เลยค่ะ แล้วก็ยุบลงไปแล้วค่ะ เปิดบ้านเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพื่อนๆ ถ้าทำแกงส้มนะคะ คุณสามีไปนอนค่ะ ก็เลยเปิดบ้านทำแกงส้มได้ นึกอยากกินแกงส้มค่ะ อยากกินอะไรร้อนๆ กินกับข้าวกล้องเหมือนเดิมละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไว้นิดนึงก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อันนี้จบจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ เช้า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 เดี๋ยวค่อยมากินกับสุกัญญานะคะ